เปิดต่อเลยนะครับ ก็ มีอันนี้ การันตีห้าดาวนะ กับ แสงมืด ประมาณสิบสองใบนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรบ้าง เปิดรุ่นละลายซับไปก่อนนะ โอเค มันก็จะกลายเป็น สิบสองใบแล้วนะครับ มาดูกัน ตรงนี้แปดใบนะ เอาก่อนแปดใบนะครับ มาครั้งที่สองแตกเลยนะ อืม ยังไม่ใช่ห้าดาว โอเค ไป สิบใบเลยนะ เปิดแบบรวดเร็วเลยนะครับ อืม ยังไม่มีห้าดาว มีห้าดาวมาหน่อยนะ แจ๋วเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาเปิดตัวนี้นะครับ สี่ถึงห้าดาว อืม โอเค มาสกอร์แสงมืดแล้วนะครับ สิบสองใบ ดูว่าจะได้ไหมนะครับ ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่งจบเลยนะครับ เปิด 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 อืม เหลือแปดใบนะครับ โอเค ผ่าสักทีหนึ่ง เปี้ยงเข้าให้ อือหือ โจ๊กเกอร์แสง ไพ่แสง ถ้ามาเป็นมืดจะดีกว่า อื้อหือ หมดแล้วนะครับ ห้าดาวครับ ยูนิคอร์นน้ำนะ โอเค สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับผม